โอเคครับสำนักคนสองล้อแซ่ไหลก็คลิปต่อเลยจาก EP ที่แล้ว 154 นะก็โอเคเอาสตาร์ทตรงนี้ก่อนเอาย่อมๆก่อนละกันเดี๋ยวจะไปพัทยาต่ออีกนะอีกวันสองวันก็จะไปแล้วก็โอเคคลิปนี้เป็นของพี่อดิศักดิ์นะครับอยู่แถวเขตพญาไทโทรมาหาผมสำนักคนสองล้อแซ่ไหลมีไหม King Pack จะไปใส่ Streetglide รุ่น Police อะ Streetglide SG Streetglide Police รุ่นที่มีเบาะเป็นเบาะเดี่ยวแล้วก็ไม่มีเบาะคนซ้อนแล้วก็ไม่มีพักเท้าก็โอเคมาปรึกษาทางสำนักคนสองล้อแซ่ไหลผมก็บอกพี่เขาไปว่าโอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้ก็สรุปกันเรียบร้อยเคลียร์งานกันจบก็จบกันที่คิง1ชุดแล้วก็จะมีชุดพักเท้าคนซ้อนแล้วก็จะมีเบาะคนซ้อนอีกชุดหนึ่งนะครับผมมาเริ่มกันนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่ากระเป๋าคิงเนี่ยมันก็พอสมควรมันจะยุ่งยากกว่าพวกสลิมนิดหน่อยนะนี่ดูคิงตัวเนี้ยนะก่อนที่เราจะไปประกอบให้กับพี่อดิศักดิ์กันนะก็คือรถของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวฟ้าเป็นขาวฟ้าเป็นคล้ายๆครีมออกสีขาวแบบขาวขาวแบบออกงาช้างพี่ก็บอกว่าดำเนี่ยจริงๆแล้วมันสวยมากเลยนะแต่นี่พี่เขาบอกว่าอยากได้เป็นแบบสีเป็นสีขาวเดียวกับรถก็โอเคเดี๋ยวจัดให้ก็เนี่ยคิงนะโอเคมันจะมาประมาณนี้คิงนะอุปกรณ์ option อย่างที่บอกเลยนะอันนี้ผมจะทำตั้งแต่ขั้นตอนเลยว่า เดิมทีมาเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อหมดเลยทำเป็นสีขาวนะก็นี่เห็นไหม option ก็คือจะมีพวกนี่นะตะแกรง เนี่ยนี่ลูกกุญแจนะมีลูกกุญแจให้3ดอกนะ มีลูกกุญแจให้3ดอกแล้วก็จะมีตะแกรงแล้วก็จะมีชุดนี้เห็นไหมนี่ อันนี้ชุดลำโพงนะครับจะมีชุดลำโพง ไอ้ชุดลำโพงชุดเนี้ยมันก็จะมีดอกให้ด้วยนะของผมเนี่ยจะมีดอกครบนะจะมีดอกให้ครบเลยนะก็จะมี2ชุดนะครับผมแล้วก็จะมีพวกฐาน เห็นไหมฮะฐานทั่วแพ็คนะแล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์รูระบายลมนะครับเป็นรูระบายลม อะไรเนี่ยโอเคแล้วก็นี่ชุดลำโพงนะครับเป็นชุดลำโพง นี่อยู่นี่อันนี้คือ option ชุดแรกนะแล้วก็จะมีพวกชุด inner ในนะครับผมจะมีพวก inner ในนะ มาต่อกันเลยมานี่ในรังนี้นะครับ ในรังนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ จะเป็นชุดไฟใต้กระเป๋าไฟใต้กระเป๋านะครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดสายไฟ ชุดสายไฟชุดนี้ เขาจะต่อเข้ากับชุดไฟท้าย นะครับชุดไฟท้ายแล้วยาวไปเสียบเข้ากับชุดตัวเมนรถเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดแต่งพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็จะมีนี่เบาะนะเป็นเบาะโซฟาด้านหลังนิดนึงนะคนพิงแล้วก็จะมีชุดมีเท้าแขนหน่อยนะครับแล้วก็ชุดลำโพงก็จะต่อด้านข้างมาตรงนี้นะครับอันนี้คือ option อุปกรณ์นะของชุดคิงนะครับของชุดคิง นี่ docking มี docking ให้1ชุดนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ เป็นชุดไฟท้ายนะครับชุดไฟท้ายนี่ชุดไฟท้ายอย่างที่ผมบอกแล้วนะไฟท้ายชุดนี้ของผมเนี่ยมีให้เลือก2ชุดจะมีชุดแบบธรรมดากับชุดตัวใหม่เป็นเส้นๆนะครับก็แล้วแต่พี่จะเลือกเอานะครับผมโอเคแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กฐานเหล็กนะเป็นตัวรองอยู่ด้านในนะในกระเป๋าคิงก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเลยว่าตั้งแต่ก่อนที่จะไปติดตั้งเหมือนคลิป EP 154 ที่ไปจังหวัดน่านผมก็จะเริ่มทำในตรงนี้เลยก็คือ รื้อแล้วเดี๋ยวผมจะถอดออกหมดเลยแล้วเดี๋ยวทำสีพอทำสีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนั่งประกอบที่นี่เลยประกอบให้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันที่บ้านของพี่อดิศักดิ์กันก็โอเคนะเดี๋ยวผมฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผมขอขอบคุณครับ
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent. Then you kick it up and now I want to show you all what you deserve. And oh, we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it like that. Yeah. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we dance, we ain't got no plans. You. I like it with you. Oh, yeah. I like it with you. And the hours will melt all night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens.
2 days later.
We got all the time, ain't no worries. Oh, oh, yeah. Oh, I like it with you in it. You make me take a little look. Can we finish it? And then get busy getting back into the thick of it, yeah. Take a second, breathe it in. Now out again. I'm still understanding just Out you do the magic when you look at me. Know what I'm sailing inside your sea.
มาเรียบร้อยนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันที่พญาไทพญาไทก็เป็นของพี่อดิศรนะครับผมนะพี่อดิศรจะเป็นSG ตัวรุ่นKing Police ใส่ King Pack ที่เขาก็บอกว่าโอเคให้ผมช่วยไปติดตั้งที่บ้านให้หน่อยเลยไม่เป็นไรผมไม่ขัดศรัทธานะผมไม่ขัดศรัทธาผมบอกแล้วพูดกับผมเนี่ยเข้าใจง่ายไม่มีอย่างอื่นคือเอาแบบเข้าใจง่ายๆก็โอเคจากวันนั้นที่ผมทำคลิป King นะครับออปชั่นครบชุดเราก็ได้ทำการรื้อแล้วก็ทำสีก็ทีนี้ก็มีพี่ๆหลายคนเลยว่าบางคนเขาก็ซื้อทัวร์แพ็กไปแล้วก็ติดตั้งเองทีนี้ติดตั้งไม่ถูกติดตั้งไม่ได้ก็โอเคนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นรายละเอียดเป็นขั้นตอนเลยก็หลังที่คิงเรารื้อนะอันนี้ก็คือเฉพาะสีที่ไม่ใช่สีดำนะครับทุกรุ่นที่ไม่ใช่สีดำถ้าอยากจะทำสีก็คือเราก็ต้องรื้อมาแบบนี้แหละพอรื้อแล้วเนี่ยพอเราทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบคิงอ่ะจะยุ่งยากนิดนึงคิงจะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็มีอันเตรียมอุปกรณ์นะเตรียมอุปกรณ์ก็คือเนี่ย docking นะ docking เราก็จะใส่ docking ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ docking โดยเห็นไหมฮะจะมีตัวล็อก docking อ่ะที่มี2ชั้นนะครับก็คืออยู่ด้านหน้านะครับมันก็จะมีพวกเล็บหมีกับตัวพิงหลังนะจริงๆแล้วเนี่ยตัว docking เนี่ยจะใส่เล็บหมีกับพิงหลังแล้วก็ใส่ทั้งตัวแพ็กด้วยเราจะใส่ตัว docking เข้าไปโดยที่เราจะเอาตัวที่มี docking 2ชั้นเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับซ้ายและขวาแล้วก็ยึดน็อต2ตัวอันนี้คือปี14ขึ้นนะปี14แต่ถ้าเป็นปี 14 ลงมาก็คือตั้งแต่ 13 ลงมาเนี่ยนะจนถึง 09 เนี่ยตัว docking ตัวนี้จะมีน็อตทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมก็จะมีล็อกตรงนี้ 1 2 3 แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นมาตรฐานตัวเดียวกันแต่ต่างกันที่ฐานตรงนี้เท่านั้นเองนะครับแค่ขอให้บอกปีมาให้ถูกอะทุกอย่างมันก็จะจบนะก็โอเคหลังที่เราใส่ docking เข้าไปแล้วเราก็วิธีการประกอบง่ายๆเอาที่รถเลยเอาที่รถเลยนะล้อละหนึ่งเราจะไม่มีคนมาช่วยเราจับเนี่ยเอาที่รถเลยพอเราขันน็อต docking ล็อกเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนี่เลยนะสวมเข้าไปนี่นะเพื่อที่จะเป็นฐานนะครับแล้วเราก็จัดวางนะครับจัดวางนะจัดวางตรงนี้ให้ดี เนี่ยแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับผม โอเค เนี่ยล็อกให้ดังแก๊กให้สุดพอสุดแล้วตัวนี้จะเด้งลงมานะครับนะโอเคหลังนั้นนะ แล้วเราจะเตรียมขั้นตอนต่อไปโอ้โหร้อนเหมือนกันก็โอเคเพิ่งจะเปิดแอร์นะ มาเราก็เตรียมแผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็กเนี่ยเราก็วัดขนาดนะให้ได้ตามรูของตัวนี้แหละตรงฐานนี่แหละนะง่ายๆตามรูก็คือนี่เลยรู มันจะมีรูอยู่ที่ฐานนะเราก็เอาเหล็กเนี่ยวางแล้วก็ตัด ให้ได้ขนาดแล้วก็เจาะรูนะเหล็กที่เอาไปให้นะก็คือตามนี้นะโอเคพอเสร็จแล้วเตรียมน็อต นะเตรียมน็อต ที่จะขันยึดเนี่ยประมาณเนี้ยยาวประมาณสัก1 นิ้วนะเป็นน็อตเบอร์12ตัวผู้และตัวเมียเอาภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆตัวผู้และตัวเมียเป็นเบอร์12 4ตัวนะครับ4ตัวมาโอเคนี่ขึ้นเลย เรียบร้อย จัดรูน็อตให้เท่ากัน แล้วก็เอาแผ่นเหล็กที่วางไว้ตรงนี้ หน้ารูหลังรูซ้ายรูขวาอ้าวโอเคเรียบร้อยแล้ว ใส่ให้เท่ากันยึดน็อตตัวเมีย ตัวเมียจะอยู่ใต้ฐาน ปั่นเข้าไป เรียบร้อย จบ
And oh, we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it like that. Yeah. I like it with you. I like it with you. I like it with you. In the sand that we'll dance. We ain't got no plans. You. I like it with you. Yeah. I like it with you. And the hours will melt all night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, oh, yeah. Oh, I like it with you in it. You make me take a little look. Can we finish it? And then get busy getting back into the thick of it, yeah. Take a second, breathe it in, now out again. I'm still understanding just how you do the magic when you look at me. No, and I'm sailing inside your sea. Oh, and just like when we said I do, and it's only you who could do like that. It's only you who could do like. I like it with you. I like it with you. I like it with you. I like it with, I like it with you. We ain't got no plans. You. I like it with you. Yeah. I like it with you. With you, with you, all night long. I like it when you close all the curtains, taking out the trash and the burdens. We got all the time, ain't no worries. Oh, yeah. I like it when you tell me that you love it. And when you pull the strings, I'm a puppet. Even when it rains, we above it. Oh, yeah. Oh, I like it with you. Yeah. I like it with you. Yeah. I like it with, I like it, like With you, yeah. I like it with you.
We ain't got no plans.
ตามนั้นโอเคมาสายไฟเข้าปลั๊กล็อกนี่เรียบร้อยเรียบร้อยสายไฟมานี่ อันนี้จะเป็นสายไฟคู่ที่จะเข้านี่สายไฟเข้านี่แล้วก็มาต่อเข้ากับนี่ชุดท้ายนะครับชุดท้ายตรงนี้นะครับผมโอเคตามนั้นนะก็แล้วเสร็จแล้ว inner เราก็ใส่เข้าไป inner เราอย่าลืมเจาะรูนะเจาะรูก่อนนะโอเค นี่เรียบร้อยตามนั้น เรียบร้อยสวยงาม จบ ครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะคิงที่เราประกอบกันก็อย่างที่ผมบอกแล้วประมาณร่วมๆ2 ชั่วโมงอะนะประมาณร่วมๆ2 ชั่วโมงก็เจาะเจอใส่ตะแกรงก็เดี๋ยว อาทิตย์นี้เรานัดพี่อดิศรไว้ละ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลอง test ดูก่อนเนาะผมลอง test ดูมา นี่นะก็จะมีไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟล่องล่างนะครับผมนะเป็นไฟล่องล่าง แล้วก็จะมีเห็นไหมไฟลงไฟเลี้ยวเห็นไหมไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาแล้วก็โอเคไฟเบรกนะครับผม นะโอเคไฟเบรกก็ไม่นานผมขอจบคลิปประกอบอันนี้คือ King Pack นะแต่ถ้าเป็น Slim อ่ะจะง่ายกว่านี้อันนี้คือ King มันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่ก็โอเคสำหรับผมก็ถือว่าชิวๆนะแต่ถ้ากับลูกค้า
2 days later.
โอเค มาโอเคครับเช้านี้เหมือนเดิมเช่นเคยก็นัดกันไว้4 โมงเช้าที่พญาไทก็เป็นของพี่อดิศรต้องขอขอบคุณอีกทีเนาะที่ไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลนะไปดูแลเสริมหล่อกันก็ขาดตกบกพร่องอุปกรณ์อะไรอะไร ที่ จะอำนวยความสะดวก option นะที่ให้ความสะดวกในการเดินทางแล้วก็ ในความปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้เราเน้นเลยนะอันนี้เราเน้นนะบอกให้ก็คือ ที่แน่ก็คือคิงหลังที่ผมอธิบายเรื่องคิงไปเรียบร้อยแล้วประกอบเสร็จแล้วทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางไปติดตั้งบ้านของพี่อดิศรกันไปโอเคนะเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยโอเคครับผม
We could be flying free, leave our worries below. Safe and sound, no one around, say the word and we'll go. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground.
Jack it up.
โอเคเรียบร้อยนะก็วันนี้เรามาจบงานกันที่พญาไทนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่อดิศรที่มอบความไว้วางใจให้สำนักคนสองล้อแซ่ไหลมาเลยนี่สดๆร้อนๆอย่างสวยงามอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับคิงเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้นะก็ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นแล้วว่าอุปกรณ์อะไรมาบ้าง แล้วก่อนจะทำเนี่ยทำสีให้สีเดียวกับตัวรถนะครับเราก็ต้องรื้อก่อนรื้อเสร็จแล้วก็เอาไปทำสีทำสีเสร็จแล้วเราก็มานั่งประกอบเข้ามานะครับผมนะประกอบเข้ามาก็อย่างที่ผมบอกแล้วก็ชุดคิงเนี่ยก็จะมาครบเลยนะทั้งไฟท้ายทั้งตะแกรงทั้งไฟใต้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับผมพร้อมฐานพร้อม docking แล้วไฟท้ายเราจะเป็นรุ่นใหม่ นะครับผมก็โอเคก็จบนะคลิปนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรยุ่งยากมากแต่พิเศษก็คือว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนิดนึงนะจะไม่ใช่เป็นรุ่นปกติก็เดี๋ยวจะต้องมีการโมเบาะแต่งนิดหน่อยให้มันเข้ากับรูปลักษณ์ผมบอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่คนสองล้อทำไม่ได้คนสองล้อแซ่ไหลนะผมบอกแล้วว่าอะไรที่ทำไม่ได้คิดไม่ออกบอกใครไม่โทรมาหาผมนะครับผมแล้วผมเน้นอีกอย่างว่าของเนี่ยสินค้าผมเน้นเสมอนะผมมีทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์อยู่ที่ พี่ๆทั้งหลายพึงพอใจนะครับผมนะผมจัดให้ได้ตามสเต็ปนะไม่ต้องกลัวแล้วนี่ไอ้ Apple CarPlay แบบไร้สายผมบอกแล้วเลยนะมันรองรับไปทั่วโลกมันไม่ใช่แค่อยู่ในเขตปริมณฑลหรือในกรุงเทพหรือบ้านใครบ้านหนึ่งมันไม่ใช่นะครับมันรองรับไปทั่วโลกนะไม่ต้องกลัวจอพังจอดับนะครับผมรับประกันนะสำหรับคนสองล้อแซ่ไหลแล้วไม่แพงด้วยที่สำคัญไม่แพงนะเพราะผมยังไม่ได้สร้างบ้านนะถ้าผมสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวผมค่อยคิดใหม่ <laughs> โอเคผมคนสองล้อแซ่ไหลขอขอบคุณนะคลิปนี้ผมขอจบฝากงานไว้เท่านี้นะครับก็โอเคขอขอบคุณครับ
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a